แล้ววันนี้เราอยู่กันกับ Christmas Incident เรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในคืนที่แสนอบอุ่น แต่กลับมีบางอย่างแปลกๆ
โอ้ เอาละมันยังอยู่มัน ลุงซานต้าเหรอครับ
เอาละครับเริ่มเกมมาแบบขาวโพลน ประเทศไทยวันนี้อากาศหนาวกว่าปกติ พ่อกับแม่เดินเข้ามาพร้อมกับของขวัญ
พ่อกับแม่หน้านิ่งมากนะครับ
Merry Christmas จ้าลูกชาย เพราะว่าปีนี้ลูกเป็นเด็กดีลูกก็เลยได้ของขวัญจากซานต้า ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ เย้ได้ของขวัญ
โอละเมาช้ามากไม่เป็นไรแกะของขวัญเลยละกัน
<laughs> เอ้ยจะว่าไปก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ที่เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆ
ผมว่าผมเอาของขวัญไปแกะในห้องดีกว่า โอเค
เงียบวันเราต้องหันหน้าช้าอย่างนี้ทั้งเกมเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
<laughs> ปรับความเร็วเมาส์ไม่ได้ด้วยครับโอเคอย่างนี้ได้เท่านี้ก็เท่านี้ ห้องเราอยู่ไหน อ๋อนี่ครับมีวาดภาพคุณพ่อกับคุณแม่ไว้ด้วย คุณแม่ช่วยมาก
ส่วนคุณพ่อพุงแดง
มาดูของขวัญของเรากัน ปึ๊บ เย้ได้รถคันใหม่ โหนี่มัน BMW 5 Series 520i3 วงเล็บ
E34 ปี 1990 ไอ้น้องนี่มันต้องเป็นโอตาคุรถตั้งแต่เด็กแน่ๆ
ว้าวดีใจดีใจดีใจ
โอ้แล้วไงต่อ กลับไปหาพ่อแม่ไหม
พ่อครับแม่ครับผมชอบของขวัญมากเลยครับ
ว่าแต่พ่อแม่ดูอะไรอยู่อะหลอนๆนะครับเนี่ย
เย้นี่ของที่ผมต้องการเลยครับพวกเราดีใจนะจ๊ะที่ลูกชอบเอาล่ะได้เวลากินของอร่อยกันแล้ว เดี๋ยวก่อนครับผมเองก็มีของขวัญจะให้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวผมไปหยิบมานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับพ่อแม่อยู่ในห้องหรือเปล่า น่าจะอยู่ในห้องนอนของเราของขวัญของขวัญ ขวัญอยู่ไหนในตู้เปล่าไม่มี อ๋อน้องเอารูปวาดไปให้ นี่ค่ะ
อ้าว พอพ่อกับแม่ย้ายที่นั่งตกใจนึกว่าหายไปไหน
นี่ครับ ของขวัญให้พ่อกับแม่ โอ้ขอบใจนะจ๊ะ ลูกวาดรูปสวยมากเลยล่ะมีพรสวรรค์นะเนี่ยเราเนี่ยเอาล่ะมากินของอร่อยกัน
ว่าแต่ พ่อไม่พูดอะไรสักคำเลยเหรอครับ อ่ะพากพ่อบางก็ได้ไก่อร่อยมากเลยจ้ะที่รัก
ไม่ค่ะนั่นเนื้อหมู
อ้าวเหรอ
เย้เอาอยู่ๆรถก็คันใหญ่ขึ้น
Come here, son. Come to me.
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนน้องได้ยินเสียงแปลกๆแม่กำลังเรียก เหมือนเธอต้องการอะไรบางอย่าง โอเคได้เลยได้เลยค่อยๆหันเมาส์หัน
โอ้กำลังบึ้นรถมัน
ว่าไงครับแม่ พ่อบอกว่าอยากให้ลูกไปช่วยหน่อยนะเขาอยู่ที่คอกในตอนนี้ โอเคครับ พ่อเอาพ่อรออยู่ข้างนอก เอาออกทางไหน ประตูนี้
บรรยากาศข้างนอกอันนี้ที่เมืองไทยนะครับวันนี้หิมะตกด้วยแปลกมากเลยบรรยากาศไม่คุ้นตา
และคุณพ่อหายไป คุณพ่อเข้ามาในกระท่อมนี้แน่ๆเลย
ที่ผมแปลว่าคอก เพราะมันเขียนว่าบาน แต่มันไม่บานเท่าไหร่พ่อถือไฟฉาย เอาละลูกชายมาช่วยพ่อบ้างเดี๋ยวหาว่าพ่อไม่มีบท ถือไฟฉายและฉายไฟให้พ่อมาทางนี้หน่อยนะ
ได้เลยครับพ่อแบบ
นี้แล้วทำไมมีเลข30ขึ้นข้างบนครับพ่อ จุดจุดจุด30คืออะไร เอ้ยลูกฉายไฟไปทางไหนเดี๋ยว ถ้าลูกทำแบบนี้เนี่ยเราอยู่ในนี้กันถึงเช้าแน่ ก็ มันมีเสียงแปลกๆครับพ่อผมเลยจะหันไปดูแต่ มันเป็นเสียงเครื่องพ่อปั้น ซ่อมเครื่องปั่นไฟเฉยหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก ใช่ไหม ใช่ไหมครับพ่อ ถอยก่อนแหละถอย กลัวพ่อ โอ้ อ่ะอีก6 วิก็เสร็จแล้ว ฉายไฟให้พ่อเขา What ทำได้ดีมาก เอาละเดี๋ยวพ่อจัดการเองจากนี้ลูกไปพักซะ อันนี้ใครครับพี่แคสซิโอหรือเปล่าแต่ <laughs> ผมไม่แน่ใจ <laughs>
ในห้องก็มีประมาณเท่านี้ครับเมาส์ผมมันหันยากหน่อยนะผมพยายามหันอย่างสุดชีวิตแล้ว เลยดูรายละเอียดรอบๆยาก ฮะนั่นอะไรอ่ะ ฉันต้องรีบไปบอกพ่อแล้ว
ถ้าเดินเข้าไปจะตายไหม เอาเข้าไม่ได้นะครับเกมไม่ให้เข้า โอ้ พ่อครับผมเจอตัวโยงๆข้างนอก
มีบางอย่างน่ากลัวมากเลยครับข้างนอกคุณพ่อ
ไหน พ่อมาดูแล้วก็ปกตินะประเทศเราก็หิมะตกกันทุกปี ประเทศไทยก็อากาศแบบนี้แหละ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับพ่อ
เอ้ยลูกคิดไปเองนั่นแหละนะดูหน้าพ่อสิ น่าเชื่อถือกลับไปเล่นข้างในซะไป
ก็หวังว่าผมจะแค่คิดไปเองนะครับ
โอ้และคืนนั้นไอโตบอยก็นอนหลับ โดยที่ฝันร้ายนะครับถึงปีศาจ เอ้ย น่ากลัวจังเลยเมื่อคืน หมายถึงเมื่อเย็น โอ้ เอาละมันยังอยู่มัน สงสัยคิดไปเอง กด E เพื่อพยายามหลับต่อ หลับ หลับเถอะนะ
เอ้ยเช้าแล้ว
แต่ว่าผมไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ ถ้าหากมันมีใครสักคนอยู่ข้างนอกจริงๆแล้วก็มันต้องทิ้งรอยเท้าไว้แน่
โอเค ไปสำรวจกันไปสำรวจน้อง
น้องค่อยๆลุกจากเตียงนะครับดืบ ดืบอะดืบ ดืบอะดืบอะได้แล้วโอ้ยลุก <laughs> ยังลุกไม่ได้อะ
โอเคแต่งตัวเรียบร้อย
ปึ๊บดืบ
ไปดูข้างนอกกัน
ไหนรอยเท้ามันอยู่ไหนหุ้ย
นี่ไงมันมีรอยเท้าใหญ่มาก
โอ้โหอย่างกับรอยเท้าหมี
ต้องใช่มันแน่ๆ ต้องเอาไปให้พ่อดู
พ่อ ว่าแต่มันมาเดินมาตรงนี้นะครับข้างๆหน้าต่าง แต่ยังไม่ทำอะไรแม่ รอขุนให้เหยื่ออ้วนแล้วค่อยกินซะด้วยเจ้านี่ ร้ายมาก
พ่อครับผมเจอรอยเท้า
ของจริงแน่นอน
มากับผมครับพ่อ คือมีรอยเท้าอันใหญ่มากอยู่ข้างนอกใกล้ๆหน้าต่าง
นี่ลูกพูดเรื่องอะไรเนี่ย
มาเถอะครับ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่รอยเท้ายังอยู่ พ่อแหงนไปไหนครับพ่อรอยเท้าอยู่นี่ พ่อเอียงคอมอง
นี่ครับมันมามองผมตรงหน้าต่างตรงนี้เลยเมื่อคืนน่ากลัวมาก มันตัวฉุงใหญ่ฉุงกว่าบ้านเราอีก พ่อครับ
อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่าก็ได้นะดูจากรอยเท้าแล้ว น่าจะเป็นโยกี้แบร์ เดี๋ยวพ่อจะสร้างรั้วให้แล้วกันนะไม่มีใครผ่านมาได้หรอกเชื่อพ่อ ไม่ต้องคิดมากนะลูกก็แค่คิดมากไปเองนั่นแหละลูกหลอนเอา กลับไปเล่นรถของลูกไปบึนบึน โถ่เอ้ยบึนบึนก็ได้บึน บึนโอ้ น่าเซ็งมากอะน้อง <laughs> เอ๊ะ มันมีฉากเล่นรถในตำนานเหรอครับโอ้ เอาเล่นไปหลับไป what ต้องขับไม่ให้ชนยังไงก่อนไอ้หนุ่ม ภาพมันเบลอครับผมขับไม่ให้ชนยากมาก โอ้ได้ แหละ ยากเกิน ต้องอยู่ให้รอด60วินะครับ เป็นฉากเล่นของเล่นที่ยากที่สุดในชีวิตผม โอ้ อีก10กว่าวิ ไม่นานไม่นาน10วิสุดท้าย6แล้ว6แล้วถ้าโอ้ เริ่มใหม่อะไรวะตัวเฉียวกระจกรถนิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ โอ้โหมันเร็วมากผมมองไม่เห็นด้วยซ้ำ5วิ3 2 1สักที เล่นจนมืดเลยไถยังไงให้มันมืดขนาดนี้ เอาละ
มันมืดแล้ว ได้เวลาเข้านอน
อ่ะ go to sleep
พยายามหลับตาพยายามหลับ
ผมออกมาจากตู้เหรอครับตู้ ลุงซานต้าเหรอครับ โอ้ ลุง หายไปแล้ว เลือด ฉากเมื่อกี้น่ากลัวจริงหลับดีกว่าขนลุก โอ้ มันเป็นซานต้าแห้งอ่ะซานต้าปลอม
เสียงนั่นอะไรอ่ะ ต้องไปดูหน่อยแล้ว
แต่มันก็มีภาพหลอนผสมนะเพราะว่าเลือดเมื่อกี้มันก็หายไปอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย เรียบร้อยคุณพ่อ โอ้ ไม่ โอ้แล้วคุณแม่ก็โดนนะครับ มันคือโจรเหรอหรือว่าอะไร
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ความฝันเหรอต้องเป็นฝันแน่ๆ โอ้โหแล้ว ค่าโหดมากนะครับผมจะพยายามไม่โฟกัส โอ้ น้องต้องทำอะไรต่อ กลับไปนอนใช่ไหมมันเป็นฝัน เอากลับไม่ได้
เอ๊ะ นี่กล่องอะไร
โอ้กล่องของขวัญ ซานต้า
มีบางอย่างอยู่ในนั้น
บางอย่าง
ฉันต้องรีบซ่อนตัวในห้อง
โอ้โห โอ้โหแล้วมุมกล้องแบบนี้หันอย่างยาก
ซ่อนในตู้โอเค
มันเป็นปีศาจใส่หมวกซานต้า หลอนมากนะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วน้อง น้องโดนลาก ไม่ แล้วมันฆ่าแต่ผู้ใหญ่มันจับเด็กไป เป็นซานต้าลักพาตัวเด็กเหรอ โอ้จับเด็กยัดใส่ถุง ขนลุก โอ้ ก็คือเรื่องเล่าในวันคริสต์มาสปกติแล้วซานต้าจะเอาของขวัญมาให้เด็กดีใช่ไหมแต่เกมนี้คือ ในคืนวันคริสต์มาส ซานต้าจะโผล่มาจับตัวเด็กไป โอ้ แล้วมันมีการทาบทามเด็กก่อนด้วยนะคือแอบมองทางนอกหน้าต่างนู่นนี่นั่นก่อนจะโผล่มาจับ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Christmas Incident เกมสยองขวัญสั้นๆในวันคริสต์มาสอาจจะไม่มีอะไรเยอะแต่ว่าก็ถือเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและความสยองในวันคริสต์มาสวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความสยองอีกมากมายที่รออยู่ในช่องนี้ เย้